ค่ะ
ดีค่ะ สมอนชาแนลค่ะ
อ่า ค่ะแม่สวยนะคะไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสนะคะ มีแขกมาเยือนที่ร้านนะคะสมรชาแนลก็ เข้ามาธุระในเมืองเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยือนนะดีใจนะที่ ยูทูบเบอร์รุ่นพี่เนาะแวะมาเยี่ยมเยือนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าเพื่อนทำยูทูบเบอร์เนาะ ก็ดีใจกับเพื่อนก็เลย เราเป็นยูทูบเบอร์รุ่นน้องส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ ทำเท่าไหร่หรอกยุ่งไม่ค่อยได้ทำแต่ชอบ
แม่ก็ทำอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้ตื่นเต้นดีใจได้ Google มาแล้ว คือพินนะคะ
อาดีแล้ว
ได้มาแล้วเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วค่ะ
นะคะคุณแม่สวยก็ทำนะแต่ยังไม่เคยได้เลยค่ะ
โอ้เร็วได้เร็วเนาะ
แม่ต้องทนเอาต้องสู้ๆหน่อย
อืมได้เร็ว
ใช่ไหมเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ ต้องสู้ๆนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ
เออเห็นหลายๆคนบอกว่าได้พินแล้วได้พินแล้ว
นี่แหละค่ะ
เราก็อะไรคือพินเนาะดีใจ
นี่แหละคือพินค่ะ
อยากได้จังเลยต้องทำยังไง
แม่ต้องสู้ค่ะ แม่ต้องทำคลิปเยอะๆแม่ต้องสู้
จ้ะ
แล้วก็ใครกำลังทำอยู่ก็ต้องสู้ค่ะ
ตอนทำเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ต้องเก็บ ก็เหนื่อยก็ต้องทนค่ะ
เหนื่อยต้องทนใช่ไหม
สู้เพราะว่าต้องการอันนี้ก็
บางคนไปเขาก็หาว่าเราอุ๊ย
อืม
เขาเรียกว่ายูทูบเบอร์ขึ้นสมองก็มีเนาะบางคนเขาไม่เคยทำเขาก็ว่าเรานะ
เขาไม่เข้าใจไงเขาไม่เข้าใจ
แต่เราต้องไม่อายเนาะ
อายทำไม
ถ้าเราคิดจะทำตัวนี้เราไม่อายเนาะเราก็
ไม่อายค่ะ
แล้วเขาเรียกว่าแบ่งปันสิ่งดีๆกับผู้คนใช่ไหมคะ
ค่ะ เราก็เหมือนนักข่าวคนหนึ่งเหมือนกัน
อืมนักข่าวคนหนึ่งเนาะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นของ
เรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้เนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นน้องใหม่เนาะก็จะเรียนรู้ไปกับยูทูบเบอร์รุ่นพี่ค่อยๆเรียนรู้ไป ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่ จ้ะ เนาะ
นี่แหละ
ดีใจมากไหมคะ
ดีใจค่ะ เมื่อคืนก็โดนสัมภาษณ์ไปแล้วรอบหนึ่ง
เหรอ
เออ
โดนสัมภาษณ์
เพราะว่าโอ้โหคนดูเยอะอยู่นะคะคนก็
ใช่
เหรอ
ติดตามมากระโดดเป็นร้อยเลยนะคะ
อืม
อืม
เดี๋ยวคุณแม่สวยจะต้องมุ่งมั่น
แม่สวยก็จับไว้
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่สวย
เออเดี๋ยวแม่สวยก็จะต้องมุ่งมั่นเหมือนกัน
เดี๋ยวแม่สวยก็จะได้มาเต้นอยู่
สัก
จ้ะ
ตรงนี้
วันสักวันเป็นของแม่บ่
ค่ะ ก็จะได้มุ่งมั่นแต่วันนี้ไม่ใช่ของแม่สวยนะเป็นของสมรชาแนลแต่ดีใจกับยูทูบเบอร์รุ่นพี่เนาะ
จ้ะ อืม
ดีใจกับยูทูบเบอร์รุ่นพี่ที่ได้ PIN มาแล้วของคุณแม่ก็รอเนาะ
ค่ะของคุณแม่ก็ทำเหรียญไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณแม่ก็ได้
รอจนกว่า PIN จะมา ทำไปเรื่อยๆ ค่ะเดี๋ยวโอ้ดีใจจังเลย
ถ้าแบบ เหรียญแม่ขึ้นทุกวันทุกวันก็ไม่นานเกินรอ
ค่ะ
เพราะว่าขอไปแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่นานเกินรอแม่ก็ต้องได้
ค่ะ
แต่ว่าแม่ต้องได้เหรียญทุกวัน
ได้มา ค่ะ
ได้ทุกวันทุกวันนี้นะ ถึงจะได้รับเร็ว
อืมต้อง
เพราะ 30ขึ้นไป
ทำทุกวัน ต้องทำคลิปทุกวันลงทุกวัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็
ไลฟ์สดทุกวันเหมือนยูทูบเบอร์รุ่นพี่เนาะ
ต้องมีคนดูคลิปให้แม่ด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูแม่สวยอย่าลืมดูคลิปให้แม่สวยด้วยนะคะ ถ้าไม่ดูคลิปรายได้มันก็ไม่มีต้องดูโฆษณาด้วยนะคะ
ดูโฆษณาเนาะ ดูโฆษณา
เข้ามาดูแม่สวยแล้วก็ดูโฆษณาให้แม่สวยด้วยนะคะ แล้วก็ดูคลิปด้วยนะคะ
อืม
ฝากดูคลิปด้วยนะคะ
<laughs>
สมาร์ทชาแนลด้วยนะคะ ฝากดูคลิปด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆต่อไปนะคะ
กี่นาที3 นาทีแล้วนะ
เป็นกำลังใจให้แม่นะคะ
ได้3 นาที
เป็นกำลังใจให้แม่ตลอดเลย
ค่ะ
แม่สู้ต่อไปเลย
ส่วนมากคุณแม่ก็ลงเป็นคลิปเสื้อผ้า ลงเป็นคลิปเสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะลงเป็นคลิปเสื้อผ้าไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้โควิดก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยไปถ่ายนู่นถ่ายนี่เท่าไหร่
แม่ไม่ต้องไปถ่ายอะไรหรอกเนี่ยที่ถ่ายเยอะเดี๋ยวหนูจะเดินถ่ายเนี่ยหนูก็จะได้แล้วคลิปหนึ่งเนี่ย
อืม โอเค ค่ะ
อืม
เดินถ่ายเฉพาะตรงนี้ก็ได้แล้วคลิปหนึ่งเนี่ยเฉพาะตรงนี้นะคะ
นะ
อ๋อ
เนี่ยแค่ตรงนี้กองนี้ก็ได้แล้วคลิปหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
อืม
ไม่ต้องไปถ่ายอะไรเนี่ยกองนี้ก็ได้แล้วคลิปหนึ่งแม่ก็พูดไปเนี่ยกองนี้ก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง
อืม จ้ะ
จะเอา10 20คลิปก็ได้นี่เสื้อ3ตัวนี่ก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง
ค่ะ
มันได้ทุกอย่างเลยราวผ้าเนี่ยราวเดียวก็ได้แล้วคลิปหนึ่ง
จ้ะ
เนี่ย
เราต้องขยันมุ่งมั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เราต้องขยันมุ่งมั่นเอากี่นาทีเอากี่นาทีดี
ต้องคนเรา สู้ๆขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์
4 นาที ไม่4 นาทีแล้วพอแล้วนะ
ค่ะโอเค
เอา4 นาทีพอแล้ว
ค่ะ
ค่ะฝากด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะ
ค่ะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ